เรื่องราวมันยังไงเนี่ยฮะ ฮะมันร้อนหรือมันยังไง
ร้อน
ไม่ยอมไปด้วยนะ
ปีกมันจะหักอ่ะแล้วดูดูดิ
บริวาร
เอ๊ะหรือว่ามัน
บริวารเชอรี่
ใครส่งแกมา
อ๋อแต่มันเอามันเอามันเอาเขี้ยวมันเอาเขี้ยวเกาะเลยนะเขี้ยวอ่ะ
ใคร ใครส่ง
บริวารเชอรี่
ใครส่งมึงมาเดี๋ยวนี้
ฉันเข้าจ้ะ
เราแจ้งหน่วยงานมาช่วยเหลือไหม
แล้วตัวใหญ่ผิดปกติด้วยนะ
เรียกกู้ภัยสิ
นั่นน่ะดิ
อีแมลงปอนี่มันตัวใหญ่ผิดปกติ
เราต้องจับเขาออกไหมหรือยังไงหรือเขาต้องการอยู่อย่างนี้
ไม่เขาเขาอยู่อย่างนี้ เขาเกาะไว้เลย
เนี่ยเนี่ยมันเอามันเอาฟัน มันเอาเขี้ยวมันเกาะมันเป็นอะไรอ่ะ <laughs> เดี๋ยว
หรือว่ามันร้อนจริงแหละ
มันเสียศูนย์นะพี่ว่านะ
ไม่นะมันก็โอเคดีอยู่นะ
เดี๋ยวปีกหักนี่มึงซวยกว่าเดิมนะเนี่ย ปีกมันจะหลุดแล้วอะ
No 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 วางอยู่ตรงนั้นแหละ
กูต้องแจ้งหน่วยงานนะมาเข้ามาช่วยเหลือไหมเนี่ย
อ่ะพี่ลองปิด พี่ลองปิด
ปิดพัดลมดูดิ
เกตไหม
อ่ะ
เออเกต
ต้องแจ้งหน่วยงานเข้าช่วยเหลือไหม
อีกแล้ว
อืม
ดูสิ เนี่ยพี่ว่าเขาเสียศูนย์ข้างนึงอ่ะ
รังสีเขียวมันมีอะไรดีไหมเนี่ย
ตายตายไหม
เอ๊ะหรือเขาตายวะ
ไม่ตาย ไม่ตายมันยังเดินอยู่เลยเมื่อกี้
มันอยากอำลาโลก
อุ้ยนั่นเนี่ยอุ้ยอุ้ยมึงจะร้องทำไมเนี่ยกูตกใจ
เออไปแหละ
เอ้า หรือนางร้อนวะ
มันมีกระเป๋าข้างหน้า
นางร้อนนางร้อนขอโทษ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 
มันร้อน
ไว้ไหนใช่ไหม
ขอโทษขอโทษเราไม่รู้จริง <laughs> ขอโทษ
ทำไมมาใหม่
มาใหม่มาใหม่เธอ เธอไปไหนแล้วอ่ะ <laughs> เอ้า ก็ฉันก็คิดว่าเธอเสียศูนย์ฉันขอโทษ
บริวารมาแล้ว
บริวาร
ข่าวรู้เรื่องแล้ว
ได้ได้ข่าวแล้วรีบไปบอกเจ้านายละ
ได้ข่าวไปหานายมาแล้ว
บ้าบอ